ผมไม่โฟกัสด้วยซ้ำไปว่าบ่ายนี้ผมจะกินอะไรเย็นนี้ผมจะกินอะไรกินอะไรก็กินครับง่ายๆทำงานไว้ก่อนโฟกัสแต่เรื่องที่มี value สูงๆหรือว่ามันมีมีมูลค่าสูงๆแทนอย่าไปโฟกัสว่าเย็นนี้กินอะไรมีอะไรก็กินใช่ปะอิ่มเหมือนกันนี่เสร็จแล้วจะได้ไปทำงานต่อนะครับถ้าเป็นผมนะเรื่องเล็กๆผมไม่โฟกัสเลยโฟกัสแต่ว่าถ้าเราทำอะไรไปแล้วเนี่ยมันจะได้รับผลลัพธ์ตอบกลับมาได้แค่ไหนโดยที่ไม่ต้องไปเบียดเบียนใครไม่ต้องไปทำร้ายใครมีคนหมั่นไส้ไม่มีมีคนด่าไม่มีเรื่องปกติ ผ่านไปให้ได้แล้วก็จบไม่ต้องไปให้ค่าไม่ต้องไปให้ความสำคัญเราแค่ทำงานของเราไปเรื่อยๆมันจะมีคนที่ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างเป็นเป็นเรื่องปกติแค่ทำใจแล้วยอมรับกับมันว่าเอ้ยชี้ว่าเอ้ยห้ามว่าฉันนะมันไม่มีหรอกครับคุณไม่ใช่ผู้พิเศษทุกคนเลยล้วนถูกที่จะด่าว่าอะไรทั้งนั้นแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะตอบโต้ยังไงก็ทำชีวิตให้มันดีดิ ถูกต้องปะเคยได้ยินใช่ไหมเอาเอาความสำเร็จไปตบปากเอาเอาความสำเร็จไปตบหน้าอะไรอย่างเงี้ยที่จริงแล้วเนี่ยไม่ต้องตบหน้าหรอกครับแค่คุณสำเร็จคุณก็มีความสุขแล้วครับคุณตบหน้าตัวเองเลยครับว่าเฮ้ย มึงสำเร็จแล้วเฮียจบถูกป่ะไม่ต้องเอาความสำเร็จไปตบหน้าใครคุณอาจจะคิดว่าตบหน้าก็ได้แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณภูมิใจอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะคุณแม่งสำเร็จแล้วคุณแม่งทำได้แล้วนี่แหละ ความสุขที่เกิดขึ้นจริงๆคือผมจะมีความสุขมากๆถ้าผมคิดอะไรได้แล้วผมทำแม่งให้เป็นจริงได้อันนั้นน่ะคือโคตรมีความสุขเลยมันก็คือความสุขในการทำงานนั่นแหละถ้าผมคิดอะไรได้และมันเป็นดั่งใจผมได้นะโอ้โหแม่งโคตรมีความสุขเลยดังนั้นความสุขของคนเราไม่เหมือนกันความสุขของคนเราไม่เท่ากันและความสุขของคนเรานั้นดำเนินด้วยวิธีการ แตกต่างกันบางคนอาจจะชอบฟังเพลงชอบอะไรก็มีความสุขตัวผมเองผมอาจจะชอบทำงานก็มีความสุขดังนั้นเนี่ยหาความสุขของตัวเองให้เจอโดยที่ไม่ต้องเบียดเบียนใคร แล้วก็ทำชีวิตให้มีความสุขทำชีวิตให้สำเร็จสุดท้ายแล้วจุดมุ่งหมายปลายทางของทุกคนคือมีความสุข ไม่ใช่เงินเงินมาทีหลังสิถูกต้องปะเงินมันคือสิ่งตัวแปร ที่มีความสุขแต่ว่าเงินมันก็ช่วยให้คนเรามีความสุขได้ง่ายขึ้น